สตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบคันเร่ง
น่าจะหลับเพลินแล้วตีนไปเหยียบคันเร่งไว้
เพราะว่าทีแรกมันทีแรกมันจอดปกติแล้วขึ้นมา
เนี่ย แล้วก็ยาวเลย
มาดูไง ก็พอมาดูอ่าตอนตีห้ากว่าๆตีตีห้า มันเป็นอย่างนี้แหละ
แต่คือเราก็เห็นแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ใช่ครับ
ว่าเขาขับเข้ามานะ
ครับเข้ามาตรงนี้เราก็นึกว่าเขาจอดแบบธรรมดาแต่ไม่ได้คือนั่งอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ครับแต่มีไฟเฟยเปิดติดเครื่องหมดแต่คิดว่ามาจอดพักเฉยๆอะไรประมาณนั้น
เราจะ อืมแต่ไม่คิดว่าเขามาปีนขึ้นมา
เออมาปีนขึ้นตรงนี้เพราะว่ารถเก๋งคันนี้มันบัง
อ๋อ เป็นไง เมาเหรอ เมากินมาจากไหนเอ่ย เราจำได้ไหมเนี่ย แล้วทำไมถึงมาจอดตรงนี้ได้ จำได้ป่ะ จำได้ เรารู้ป่ะว่าเราปีนฟุตบาทอยู่ รู้ด้วย ภายในมีขวดเบียร์นะ ภายในมีขวดเบียร์นะ
ตัวหนึ่งสองหนึ่งจาก หนึ่งหนึ่งรับเวลาเจ็ดหนึ่งรับเวลา
อ่าลงมา